เราไปต่อกันที่ความคืบหน้าสำหรับเหตุเครนพังที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาขณะสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับโดยกรมทางหลวงชนบทและบริษัทผู้รับเหมาสันนิษฐานว่าเหตุสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่พังถล่มลงมานะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเกิดจากอุปกรณ์การก่อสร้างที่เรียกว่าลอเชอร์อาจจะเกิดการสะบัดซึ่งวันนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยลงพื้นที่ไปหาสาเหตุของการถล่มติดตามจากคุณพรทิพย์ม่งใหญ่รายงานสดจากจุดเกิดเหตุที่อำเภอสำเภาล่มพระนครศรีอยุธยาเชิญครับ
ทีมข่าว Voice TV ยังคงติดตามความคืบหน้าการหาสาเหตุการถล่มของสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากที่เมื่อวานนี้เราติดตามมาตลอดทั้งวันนะคะ ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าจุดที่เกิดเหตุอาจจะเป็น launcher ค่ะ แต่วันนี้ทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยได้ลงพื้นที่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา แล้วก็สันนิษฐานอาจจะพบว่าถึงสาเหตุที่แท้จริงในการถล่มนะคะ ซึ่งตอนนี้ดิฉันยืนอยู่กับคุณศิริวัฒน์ชัยชนะเลขาธิการวสทค่ะ สวัสดีค่ะ จากการที่ทางวสทได้ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านโยธาทั้งหมดแล้ว ทราบมาว่าพอจะเห็นในเรื่องของสาเหตุที่แท้จริงของการถล่มของสะพานนี้แล้วใช่ไหมคะ คือจุดไหนยังไงบ้างคะ
ครับสวัสดีครับคือ <coughs> วันนี้ทางทีมงานผู้เชี่ยวชาญของวิศวกรรมสถานร่วมกับทางสภาวิศวกรนะฮะก็ได้เข้ามาลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงว่า
ค่ะ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไร
ค่ะ
ผมจะอธิบายในภาพรวมนะฮะกว้างๆเพื่อให้เกิดความเข้าใจก่อนว่าสะพานอันนี้จะเห็นว่ามีแถวของสะพานเนี่ย เป็นสองแนวนะมีตอม่อสองแถวแนวที่เราที่อยู่ข้างหน้าผมที่เห็นอยู่เหนือผมเนี่ยเป็นแนวที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะกับแนวที่ฝั่งซ้ายที่ถัดไปเนี่ยเป็นแนวที่เกิดปัญหาเมื่อวันก่อนนี้ก็คือชิ้นส่วนโครงสร้างของสะพานเนี่ยได้หลุดถล่มลงมา
ค่ะ คือสะพานมีการสร้างคู่อีกอันหนึ่งคือเสร็จสิ้นอีกอันหนึ่งคือกำลังก่อสร้างค่ะ
ใช่ฮะ เสร็จสิ้นแล้ว กำลังก่อสร้างอยู่สะพานที่กำลังก่อสร้างเนี่ยก็เกิดปัญหาอย่างที่ทราบกันแล้ว
ค่ะ ตัวอะไรที่เป็นปัจจัยที่ทำให้สะพานนั้นถล่มคะ
ครับ ก็ถ้าที่เราดูเนี่ย
ค่ะ
จะเห็น ชัดง่ายๆก็คือว่า โชคดีที่สะพานที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันยังมีร่องรอยของโครงสร้างชั่วคราวของการติดตั้งการทำงานนี่อยู่
ค่ะ
เราจะเห็นว่ามันมีการติดตั้ง สะพานลักษณะนี้จะต้องมี launcher
อือฮึ
launcher เป็นตัวที่ยกไอ้แผ่นพื้นสะพานขึ้นมาเรียง
ค่ะตัว segment ขึ้นมา
ตัว segment ขึ้นมาเรียงติดกันเนี่ยแล้วเพื่อที่จะสอยเพื่อที่จะสาวลวดสอย
ค่ะ ค่ะ
อัดแรงนะครับแต่นี้เราจะเห็นว่าไอ้ตัวก่อนที่จะยกขึ้นมาได้เนี่ยไอ้ตัว
ค่ะ
launcher ก็จะต้องมีที่รองรับมี support เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าตรงนี้คือ
ค่ะ
temporary support ซึ่งยังติดอยู่ตัวสีแดง
ไอตัวสีแดงๆก็ลักษณะเป็นตัว
ที่เรียกว่า
I
steel bracket เนี่ยทำเป็น
ค่ะ
steel bracket เนี่ยที่เป็นตัวไอ้ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ที่เป็นตัวที่เราเห็นอยู่แต่ในตัวที่ฝั่งที่พังเนี่ยมันหลุดไปแล้วแต่เรา
ค่ะ
ดูจากตรงนี้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าจากการปฏิบัติงานเนี่ยเมื่อ launcher ยกตัว segment ขึ้นไป
ค่ะ
ขณะที่กำลังยก segment ขึ้นไป7-8 segment เนี่ยนะฮะกำลังจะครบ
อือฮึ
11-12 segment แล้วเนี่ย
ค่ะ
ไอตัวไอ temporary structure ตรงนี้มีปัญหาเกิดทรุดเอียงขึ้นมา
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อทรุดเอียงขึ้นมาไอตัวไอ launcher ก็เสียเสถียรภาพ
ค่ะ
ก็ร่วงหล่นพลิกหล่นตามมาด้วย
จากตัวคานแค่ 2 ตัวที่มีทั้งหมด4ด้านประกบกันเนี่ยถ้ามันเสียหายไปมันทำให้ตัว
ครับ ครับ
launcher รวมถึง segment แล้วก็คานเนี่ยร่วงลงมาพร้อมกันได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับก็มันพลิกลงไปเลยเพราะมันพอน้ำหนักมันถ่วงมากๆพออันหนึ่งมันเอียงไปอย่างเงี้ยมันเสียเสถียรภาพมันก็พลิกหล่นไป
ค่ะ อัน
พวกที่ยกอยู่ก็หล่นลงไปหมดนะ
ทางวสท. ค่อนข้างที่จะมั่นใจไหมคะว่าตัวที่ก่อให้เกิดปัญหานี่คือเป็นตัวคานคล้ายๆตัว I ที่เป็นตัวสีแดง
ในเบื้องต้นตรงนี้ก็ คิดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากตรงนี้
แล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นน่าจะมาจากในเรื่องของความประมาทหรือว่าอุปกรณ์ไม่ได้มาตรฐานหรือว่าเป็นในเรื่องของโครงสร้างปูนหรือว่าเหล็กที่อาจจะอ่อนกว่ามาตรฐานยังไงไหมคะ
นะฮะ ผมเข้าใจว่า คอนกรีตหรือว่าเหล็กเสริมอะไรนี้คงได้มาตรฐานอยู่แล้วเพราะงานพวกนี้ก็จะมี supervisor คอยตรวจสอบ
ค่ะ
กำลังเหล็กแต่ว่า ปัญหาที่น่าจะเกิดขึ้นก็คือ ปัญหาในเรื่องของมาตรฐานในการก่อสร้าง
ค่ะ
นะมาตรฐานในการออกแบบ temporary structure การตรวจสอบกำลัง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไปใช้กับ temporary structure ที่ว่าเนี่ยนะฮะมันอาจจะ ในช่วงที่ทำการยกอะไรเนี่ยอาจจะ สูญเสียกำลังอาจจะทำให้
ถ้าหากการตรวจสอบพบแล้วว่าอาจจะมาจากในตัวของตัวคานฐานรับน้ำหนักนี้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในความผิดในครั้งนี้น่าจะเป็นผู้รับเหมาเพียงฝ่ายเดียวหรือว่าต้องร่วมกับทางกรมทางหลวงชนบทคะ
คือจะในเรื่องของความผิดนี่เราอาจจะยังไม่พูดถึงว่ามันผิดมากน้อยแค่ไหนนะแต่ในความรับผิดชอบดีกว่าเราพูดถึงความรับผิดชอบเนี่ยแน่นอนผู้รับเหมาเป็นคู่สัญญาโดยตรงก็ต้องรับผิดชอบในภาพรวมอยู่แล้วแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความรับผิดชอบในส่วนบุคคลที่เกี่ยวข้องคืออาจจะมีหนึ่งผู้ที่ควบคุมงานวิศวกรผู้คุมงานณขณะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้อยู่ดูแลในขณะที่ทำงานหรือไม่ได้มีการตรวจสอบอุปกรณ์นะฮะ ต่างๆที่นำมาใช้หรือไม่อย่าง launcher ที่ใช้ว่าใช้โอเคปลอดภัยใช้มาแล้วหลายครั้งแต่มาใช้ครั้งนี้เนี่ยได้มีการตรวจสอบหรือไม่ว่า
ค่ะ ค่ะ
รอยเชื่อมหรือว่าอะไรแต่อาจจะมีปัญหา
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ มาตรฐานความปลอดภัย
อีกทีหนึ่งค่ะ
ในการทำงานครับ
นี่ก็คือคำยืนยันจากทางวสท.ที่มีการยืนยันว่าจุดที่เกิดเหตุอาจจะมาจากในส่วนของฐานที่รองรับน้ำหนักนะคะแต่ทั้งนี้เมื่อเช้าที่ผ่านมาทางอธิบดีกรมทางหลวงชนบทก็ลงมาตรวจสอบพื้นที่เช่นกันซึ่งก็ได้มีการตั้งทีมงานซึ่งประกอบไปด้วยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างสะพานบริษัทผู้เป็นที่ปรึกษาแล้วก็บริษัทผู้รับจ้างค่ะซึ่งจะตั้งทีมงานขึ้นมาทำงาน2ด้านด้วยกันก็คือ1ในส่วนของสะพานที่ได้รับความเสียหายนั้นนะคะจะมีการรื้อถอนอุปกรณ์ที่ได้รับความเสียหายทั้งแผ่นปูนทั้งในส่วนของตัวตอหม้อ แล้วก็ในเรื่องของ launcher แล้วก็เครนทั้งหลายที่ได้รับความเสียหายนั้นจะต้องทิ้งทันที ไม่มีการนำมาใช้งานแต่อย่างใดนะคะ ส่วนที่ 2 คือสะพานที่มีการสร้างเสร็จแล้วทั้งฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ จะมีการตั้งทีมขึ้นมาเพื่อตรวจสอบในส่วนของโครงสร้าง ทั้งปูน แล้วก็ในเรื่องเหล็กว่าได้มาตรฐานความปลอดภัยหรือไม่ ส่วนบ้านที่ได้รับผลกระทบที่เกิดเหตุนะคะ ทางผู้รับเหมาจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเพียงแค่ฝ่ายเดียว ซึ่งก็จะมีการเช่าบ้านพักที่อยู่ชั่วคราวให้นะคะ และนี่คือรายงานทั้งหมดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ขอบคุณคุณพรทิพย์ม่วงใหญ่นะครับ คุณพรทิพย์ม่วงใหญ่ติดตามความเคลื่อนไหวที่พระนครศรีอยุธยาในส่วนของสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับส่วนยอดของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ อืม
มีทั้งหมด 12 คนเป็นตัวเลขที่ยืนยันมาจากทางตำรวจพระนครศรีอยุธยานะครับสำหรับคนงานที่ถูกเครนพังถล่มทับบ้านนะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
ค่ะ อืม